นะ อันนี้ อันนี้ดูสาวแคทมาขับรถตุ๊ก ตุ๊ก โอ้ เอาหญ้าไปให้วัว ดูนะ
จะบอกว่าพวงมาลัยแข็ง
พวงมาลัยแข็งไหม
แข็งมาก เกียร์ก็เข้ายาก
เกียร์ก็เข้ายากเกียร์ก็ถอดได้เลย
โอ้ยอันนี้ยังใส่เกียร์อยู่ถอดไม่ได้
<laughs>
นี่วัวของเรา
นี่วัวของเรานะครับ
เอาเข้าทางนี้นะ
จอดตรงนี้อ่ะตรง ตรงที่ประตูมันนะ วัว เราไม่ให้ไป ย่ำหญ้านะครับหน้าฝน เนี่ยขนาดแค่สองวันนะเนี่ยมันยังกินจนแหลกหมดแล้วเนี่ย จอด จอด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 เบรกย่ำย่ำย่ำ เออ
มันก็บอกว่าไงเรา
ดึงลงดึงลง เอาไว้กลางๆเออนั่นแหละปล่อย ฮะ
อ้าวกูมาลาแล้วมา พี่ดับเครื่องดับเครื่อง
เดี๋ยวค่อยดับ
ดับเครื่องกันถึงนะ อ้าวแค่ได้สิกาลงไปหาบ้านนี้วะ แม่บอกเลยแม่ แค่ได้สิกาลงบ้านเนี่ย
อ่ะ เดี๋ยวจะแก้ลวดก่อน
แม่เฮ็ดได้สิกาลงเบิ่งดู
ไปก่อน
เบิ่งดู อันนี้ก็คือวัวของแคทเองนะคะ ดู อันนี้พ่อพันธุ์เลือดร้อยนะคะไอตัวเนี้ย อันนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะเอาหญ้า ที่มันมาหานี่ก็คือหญ้าเต็มหลังรถอยู่นะคะนี่ นี่ ทั้งหมดนี้สิบหกตัวนะคะ บา บา บาบาบา เอ้ยโอ้ยโอ้ยโอ้ยถือไป ไม่ได้ให้ออกเด้อจ้า
เอ๊ะ
ดูมันมารอกินกูเอากินยา <laughs>
ไป
เข้าไปเข้าไปเข้าไป
ใส่เกียร์หนึ่ง ไป ไป เข้าไป เข้าเข้ามาเกียร์หนึ่งเด้อ <laughs> ดับจอยปลดเกียร์ว่างบอยใส่เกียร์หนึ่ง
เอา นี่มันว่างยังวะ
อ่ะ ว่างแล้วนะเอาเอากุญแจสตาร์ทมา
กุญแจสตาร์ทอยู่ไหนวะโอ้อยู่นี่
ไอ้วัวก็รอกิน
ไอ้วัวก็รอกินรถดับใจเย็นนะไอ้ช็อกโกแลตอันนี้ช็อกโกแลต
หญ้ามีให้กินอยู่ห้าสิบไร่
ลูก อันนี้ลูกของ เค เอฟ หกแปดนะ
ใช่
เนี่ยตัวเนี้ย นี่
ฮะ เฮ้เฮ้ เข้าไปก่อน
ไปทางไหนวะ
เกียร์หนึ่งขึ้นบนนะ เออแค่นั้นแหละ เบาๆระวังเหยียบวัวนะ หันหันล่อไปนู่น ตรงๆไปตรงๆ ไป เฮ้ยเฮ้ยชนอีสร้อยเด้อ ไป เร่งไป
ไปยัง
อีกพอ พอพอพอ ดับเครื่อง
รับจะได้หรอ
นี่ดับตรงนี้
ไหนรับตรงไหน
นี่
ไหนเอามา เอาไม้มา
ตัวนี้ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง ใกล้ละเจ็ด เจ็ดเดือนกว่าแล้ว นะถอยก่อน เธอมาดันตรงนี้เห็นเนี่ย
เดี๋ยวทำไมงัวมันเยอะเลยเหรอ
ไปมานี่มานี่เดินมามันไม่ชนหรอก
กางเกงแดงเลยนะสำคัญ
ฮะ
ออกไปออกไป ไหนดันตรงไหน
ฮะถือตรงนี้ก่อนถือกล้องก่อนเดี๋ยวทำเองก็ได้
อย่ามาใกล้นะ อย่ามาใกล้ ออกไป ออกไป
หนีละถอย เกียร์ตักลงครับ
อ่ะเต็มที่เต็มที่
ถอยไหม
อันนี้ก็ท้องนะฮะ อันนี้ก็แม่ท้องท้อง เค เอฟ หกแปดโอ้ย เค เอฟ สามหนึ่งอันเนี้ย ท้องสามหนึ่ง อ่ะท้องสามหนึ่ง
แม่สร้อยแม่สร้อย
อย่า ไม่ใช่นะไม่ทำร้ายใครนะแต่นี่กลัวเองอะ แคทกลัวเองนะฮะเขาไม่ทำอะไร แม่เขารอกินอย่างเดียววะ นี่นะคะ อันนี้คือยังไม่ขายนะคะไม่มีตัวไหนที่จะขายออก
ดูตรงนี้นี่ไปดูพ่อเลือดร้อยเนี่ย
รอเบื้องมา ต้องถือต้องถือไม้นี่ตลอดอะ เนี่ยตัวเนี้ยพ่อเลือดร้อยเนี่ย
ตัวนี้พ่อเลือดร้อยแบรนด์ พี วาย ศูนย์เก้า นะครับ นี่งัวโบ๊ท ตอนนี้น้ำหนักน่าจะอยู่ประมาณ เกือบตันแล้วมั้ง แปดร้อยโลเก้าร้อยโลได้อยู่ แข้งขาใหญ่มาก ตัวนี้ก็ แม่พันธุ์ นี่ก็แม่พันธุ์ตัวนี้ออกลูกนะลูกมันตัวนู้น ตัวนี้ก็แม่พันธุ์ วัวสาวสาวเล็ก ตัวนี้วัวแม่พันธุ์วัวของพี่ชายตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ ท้อง เค เอฟ สามหนึ่ง นี่ลูกเขาตัวแรก เอ้ยลูกเขา
ตัวที่สอง
ตัวที่สองตัวที่สามในท้อง ตัวนี้ลูกแปดเชื่องเชื่อง
อันนี้ลูกสาว เค เอฟ หกแปด
อืมนมฉวยฉวย
อันนี้จับได้ตัวเนี้ย
จับได้จับได้เกือบทุกตัวเลย มีอะไร
ไหนเธอ
อันนี้เป็นหญ้าแพงโกล่าที่เราปลูกไว้
เธอ
อันนี้อันนี้เราไม่ปล่อยให้มันไปเหยียบนะ เพราะว่า หน้าฝนเดี๋ยวมันจะย่ำเละเนี่ยสองวันมันยังกินแหลกขนาดเนี้ย
เธอ เธอ เธอ
นู่น พื้นที่ปล่อยประมาณห้าสิบไร่
เธอ
แต่ช่วงหน้าฝนเรา
รถอันสีขาวถ่าย
อ่ะ หนึ่งสองสาม
นี่ ก็คือเราต้องเดินกลับนะที่นี่
เอาเดินตัว
นี่อันนี้ก็ ของไอตัวแต่ไอตัว
ไปปิดไปปิดลวดไปปิดลวด
ไอไอตัวนี้แหละมาใหม่ ไอตัวสีเข้มกับเขานี่
ตัวนี้ก็ซื้อมานะ
เนี่ยมาใหม่
ตัวนี้
ตัวนี้มาใหม่
ผ่านรอบอยู่เลย
ยังผ่านแค่รอบแรก
ผ่านรอบแรกอยู่เลย ตัวนี้เป็นลูกของลุงเชา ตัวนี้เป็นลูกของไอ้ตัวนู้นนี่แม่มัน
เนี่ยอันนี้เนี่ยพ่อพ่อพันธุ์กำลังขึ้นหนุ่ม
<laughs>
ใครใครสนใจก็สะกิดมาได้
ฮะปิด
ไหนต้องปิดนะเธอปิดนะ
มาปิดเองดีกว่า อุ้ย
นี่คือวัวของเราทั้งหมดสิบหกตัวนะคะ ไอ้ที่ล่อไอ้ล้อมลวดไว้นี่ก็เป็นเขา
บอ
จะเขาหรือจะยา
ไปให้บัวแล้ว
อันนี้ปกติเลี้ยงเลี้ยงอยู่ตรงนู้น
ปากนู้น
อ่าตรงตรงน้ำท่วมนะคะใครใครดูเพจ สาวแคทก็จะอยู่ตรงนู้นนะตรงนู้น น้ำท่วมก็เลยอันนี้เอาเข้าบ้านนะคะ ตกเย็นมาก็กลับบ้านประมาณ ห้าโมงหกหรือหกโมงเย็นพ่อก็มาเอากลับบ้านแล้วนะคะ ทั้งหมด สิบหกตัวเอาเอาซ้นกันแล้วบานเนี่ย แย่งกันละอะ เอ่อ อะไรนะหญ้าใน ตุกตุกนี้ ไม่ถึงอะไรนะ
ไม่ถึงวันหรอก
ไม่ถึงวันหมดนะฮะ
วันละสองเที่ยว
กินดีอยู่ดีนะฮะไปะกลับเธอเองทีนี้
ไป
อันนี้ก็ พอสมควรนะฮะ อันนี้เราก็เดินทางกลับบ้านจากจากนี้มาบ้านก็จากเมตรวะสี่สิบสี่สิบเมตรห้าสิบเมตร
สามร้อยเมตรเอ้ยสองร้อยเมตร
เอางี้ค่ะ สองร้อยเลยนี่
สองร้อย
เพราะคนนึกว่ามันไก่นะ
อ่ะแค่นี้แหละ
สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์เพจสาวแคทพ่วงซิ่งแล้วก็ YouTube สาวแคทพ่วงซิ่งด้วยนะคะ